เริ่มแล้วครับซุปเปอร์แมนปล่อยตัวสีเหลืองมาแล้วครับสีเหลือง
อ้าวเร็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  ว
สีเหลืองนำแล้ว
สีเหลืองครับตอนนี้สีเหลืองครับ
กางเกงตัวเองอย่าหลุดนะครับ
กางเกงในมันหันกางเกงโอ้ยลุกขึ้นเร็วเร็วพี่
ต่อให้ต่อให้
โอ้ย เร็วเร็ว
สะดุดยอดหญ้า
ซุปเปอร์แมนหัวทิ่มอีกแล้ว
ผม
นำมาแล้วครับสีชมพูอีกแล้ว
ซุปเปอร์เกิร์ล
เร็วเร็ว
ครับสีชมพู
อ้าวซุปเปอร์เกิร์ลนำแล้ว
สีเหลืองครับสีเหลือง
ซุปเปอร์เกิร์ลนำซุปเปอร์แมน
ตามมาด้วยสีม่วงครับและสีเขียวสีเขียวครับ เอาออกตัวครับพร้อมกันอีกแล้วครับโอ้เอาสีเหลืองพร้อมกันอีกแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวใส่ยังบ่ทันได้อยู่น้อง กางเกงในมันหัน
เอาตอนนี้สีเขียวเริ่มนำแล้วครับเริ่ม
กางเกงในมันหมุนน่ะ เร็วเร็
ถอดเฉพาะกางเกงซูเปอร์แมนเท่านั้นนะครับกางเกงอื่นห้ามถอด
ว น้องกางเกงในจะขาดก่อนพี่นี่
สีเหลืองครับสีเหลือง
สีเหลืองชนะละบ่
ใส่ใส่ให้สุดนะครับใส่ไม่สุด
เอาสีเขียวครับสีเขียวสีเขียวโอ้
ซุปเปอร์แมนต้องใส่ให้สุดนะครับ
สีม่วงครับสีม่วง
โอ้สีม่วงครับ
ซุปเปอร์แมนของแท้ครับแบทแมนและซุปเปอร์แมนเท่านั้น
โอ๊ย